ก็เป็นหัวทองคำอีกหนึ่งสไตล์นะคะ ที่หน้าร้านของเราได้ทำเลี่ยมโชว์ให้กับลูกค้าได้ชมกัน แล้วก็สนใจแล้วก็เลือกเช่าหน้าร้านเส้นนี้ไปค่ะ ทองคำรุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วซอตั้งใจที่จะเลี่ยมอัดอะคริลิกกันน้ำมาเพื่อที่จะโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ของหัวทองคำที่สามารถดัดโค้ง แล้วก็สามารถนำมาขึ้นตัวเรือนได้อีกรูปแบบหนึ่งที่จะขยายจากหัว 1 บาท ให้ใหญ่เหมือนไซส์ 8 บาท จะเปลี่ยนมิติให้ดูแปลกตามากขึ้นและที่สำคัญยังช่วยป้องกันผิวของตัวหัวทองคำอีกด้วยค่ะเรือนชิ้นนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เลือกใส่สายทองน้ำหนักแบบ 3 บาทตันๆนะคะ พร้อมกับเสริมเดือยพับที่จะช่วยปรับความยืดหยุ่นของระหว่างหัวเลสแล้วก็สายค่ะหนักงานแบบนี้ตัวกรอบนะคะ จะเป็นการพับนะคะ เหมือนงานกรอบพระการอัดอะคริลิกกันน้ำแบบนี้นะคะ เขาสามารถที่จะเก็บผิวหรือกันน้ำได้ประมาณ 80-90% เท่านั้นบริเวณตรงมุมตรงนี้นะคะ ซอจะไม่ทำยึดตายนะคะ เผื่อเวลาแบบอะคริลิกของเขาเนี่ยมันแตกหรือมันล้าหรือน้ำมันเข้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็มาพับใหม่ได้ค่ะ จะถือเป็นเคสกรณีพิเศษสำหรับตัวอะคริลิกด้านหลังในเคสแบบนี้นะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีความมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยนานๆใส่ทีนะคะ อยากจะให้ปิดตายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะส่วนตัวกรอบด้านหน้าสามารถออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลยค่ะ กรอบชิ้นนี้นะคะ ซอยกซุ้มหัวสิงฝังเพชรแท้ให้ลูกค้าแบบสวยๆ เน้นด้านข้างแน่นๆอร่ามข้อมือมากๆเลยค่ะ เทคนิคการอัดอะคริลิกแบบนี้เสริมให้อีกนิดนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการเลี่ยมนานกว่าปกติ แล้วก็จะมีความหนามากกว่าหัวเลสแบบปกติเลยมากกว่าเท่าตัวหนึ่งค่ะ จากขนาดของอะคริลิกที่มีความหนาและความกว้างของตัวกรอบที่ถูกอัดกันน้ำนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าปกติ นั้นใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ก็อาจจะต้องมีงบเยอะกว่าปกติทั่วๆไปประมาณเท่าตัวหนึ่งค่ะ ก็จะได้อารมณ์จากหัว 1 บาทเป็นเหมือนเลท 8 บาทเลยทีเดียวค่ะ สายทองอยู่ที่ความชอบนะคะ นี่คือเป็นลายที่กำลังยอดฮิตของที่ร้านของเราเลยทีเดียวนะคะ เป็นลายฟาโร สายทองคำแท้ 96.5 แล้วก็เสริมบานพับนะคะ ที่สามารถปรับระดับแบบนี้ได้ถึง 2 ระดับค่ะ ได้ยาวก็ไว้ด้านนอก อยากได้สั้นก็ไว้ด้านใน ปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดข้อมือของผู้สวมใส่เลย ที่ชอบในสไตล์นี้นะคะ ส่งมาทำกับซอได้ที่ห้างทองรักศิริคลองหลวงร้านของซอตั้งอยู่ปทุมธานี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์อยู่ทุกวันพุธค่ะ